ครับ สวัสดีครับ ผมหนุ่มณัฐพลหวังอาสาครับผม วันนี้ผมจะมา ถ่ายทอดวิธีการยกล่องเตรียมแปลงครับผม หลังจากที่มีพี่น้องทางโซเชียลได้ถามผมเข้ามาทาง Facebook ส่วนตัว และก็ โทรมาสอบถาม ที่เบอร์โทรส่วนตัวของผม วันนี้ผมก็เลย มีโอกาสที่จะเตรียมแปลงให้ท่านชม เพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังจะลงแตงร้านแปลงใหม่ครับ กลางเมืองอุดร ท่านใดสนใจก็สามารถเข้ามาดูได้ครับผม เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับว่าตอนนี้ที่ผมเตรียมอยู่เนี่ย วัตถุดิบหรือว่าวัตถุที่ผมใช้มีอะไรบ้างครับผมตามเข้ามาครับ เนี่ยครับ ที่ผมใช้รองพื้นก็จะมีหนึ่งขี้ไก่แกบครับผม ตัวนี้ก็ จะอยู่ แล้วแต่ละพื้นที่นะครับว่าท่านจะซื้อได้ถุงเท่าไหร่ ก็จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 25 ถึง 50 บาท แล้วแต่เกรดของขี้ไก่อะครับ ว่ามีแกบเยอะไหม ขี้ไก่กับแกบอะไรเยอะกว่ากันประมาณนี้ครับ ท่านก็เลือกเอาเอง แล้วก็ส่วนที่2ครับเป็นปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอที่ผมเลือกใช้ในการรองพื้นนะครับ ก็ อัตราการใช้ก็อยู่ที่ประมาณ 1 กิโลถึง 1 กิโลครึ่งต่อไร่ครับผม ตอนนี้ก็แล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะครับ สูตร 15 ก็ได้ 16 ก็ได้สูตรเสมอ ซึ่งดินของผมเนี่ยจะเป็นดินออกเหนียว ครับ ผมจะใช้สูตร 16 เสมอ แต่ถ้าแปลงไหนที่เป็นดินทรายร่วนปนทราย ผมก็แนะนำให้ใช้ตัว 15 15 15 15 เสมอนะครับ ครับผม แล้วก็จะมีตัวอีกตัวที่ผมจะใช้ประจำ ก็คือตัวฮิวมัสครับผม ซึ่งตัวนี้ประโยชน์ของฮิวมัสก็คือ จะช่วยในการปรับปรุงค่าของดิน ให้มีค่าของดินที่เป็นกลาง หรือว่า ค่อนข้างจะดี แล้วก็ ดินร่วนซุยดี รากหากินได้ดีครับผม ตัวเนี้ยผมก็ใช้ในการเตรียมแปลงมาตลอด ซึ่งแปลงเนี้ยที่ผมถ่ายทำเนี่ย ผมก็ปลูกมา10 กว่าปีละ ครับผม แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการปรับปรุงทุกครั้ง ก็อัตราการผสมผมใช้ตัวนี้ครับ 2 กิโลต่อปุ๋ยเคมี50 กิโลครับผม ครับ อันนี้ผสมแล้วนะครับ ผสมแล้วเรียบร้อยพร้อมจะเตรียมได้เลย ครับ ครับ งั้นเดี๋ยวตามมาครับผม เดี๋ยวผมยกล่องให้ชม วันนี้ผมรับหน้าที่ยกล่องเองนะครับ โดยมี น้องชายเจ้าหน้าที่ฝ่ายส่งเสริม ผมจาก PS ก็ร่วม
สวัสดีครับ
ฝ่ายปุ๋ยครับผม ครับ แล้วก็จะมีน้องสังวานอีกคนนึง มาโรยขี้ไก่นะครับ ครับ เดี๋ยวติดตามมาเลยครับผม ครับหลังจากผมไถมาประมาณนี้น้องเขาก็จะโรยตามมานะครับ
เอาวิธีการโรยปุ๋ยนะครับ ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็หว่านไปเรื่อยๆ จุดนี้ก็
การเทขี้ไก่แล้วก็การหยอดปุ๋ยเคมีก็คือ ให้เทอยู่ระหว่างร่องประมาณนี้นะครับ ระหว่างข้างๆร่องสองร่องเพราะเวลาตอนผมไถกลับผมก็จะกลบขี้ไก่กับปุ๋ยคืนครับติดตามด้วยครับ ไม่ยากนะครับทำได้ง่ายๆ สงสัยตรงไหนก็สามารถสอบถามผมเข้ามาได้ ดินค่อนข้างจะยกยากครับดินเหนียว ครับผม เรียบร้อยนะครับหนึ่งร่องกับการเตรียมแปลงยกร่องครับผมก็ท่านใดสนใจข้อมูลเชิงลึกกว่านี้ ก็สามารถสอบถามเข้ามาหาผมได้โดยตรง ทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวแล้วก็มือถือก็สามารถติดต่อเข้ามาผมได้ อย่างพื้นๆเบสิกที่ผมบอกเมื่อกี้ก็อย่างที่บอกไปครับก็คือการเตรียมแปลงก็มีขี้ไก่แกบ มี ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ ก็อัตราการใช้ก็จะอยู่ที่ 50 กิโลต่อไร่ในการใช้ปุ๋ยเคมีนะครับก็คือประมาณ1 ถึง 1 กิโลครึ่งต่อร่องครับผมก็ยังไงก็ถ้าสนใจข้อมูลเชิงลึกกว่านี้อย่างที่ผมบอกก็สอบถามเข้ามาได้เลยที่เบอร์ผม 0982048658 Facebook ครับ Facebook ส่วนตัว ชื่อณัฐพลหวังอาสาสาสบรศรีนะครับเน้นสาสบรศรีครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะค่อยๆอัปเดตให้ท่านได้ชม ในรายละเอียดเกือบๆทุกขั้นตอนเดี๋ยวผมจะพาไปชม คลุมผ้าครับตอนนี้สาธิตการคลุมผ้าต่อไปครับตามมาได้เลยครับผม ครับผม เดี๋ยวผมพามาชมนะครับหลังจากเมื่อกี้ยกร่องแล้ว ทีนี้ผมพามาชมการคลุมแปลง ก็คือสายน้ำหยดที่ผมเลือกใช้
ไปยืนอยู่แดด
จะเป็นรุ่นตะเข็บ ห่าง 10 เซนติเมตร
เอา
เนื่องจากว่า
กูว่าถมหัวหลอกกันนั่นน่ะ
การหยดของน้ำจะสม่ำเสมอ การให้ปุ๋ยการกิน อาหารของทางรากของแตงก็จะได้รับอาหารที่สม่ำเสมอครับครับผมไปดูการคลุมผ้ากันเลยครับ ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากจารย์ต้อมนะครับ จารย์ต้อมมาช่วยคลุมผ้าครับผมวันนี้แล้วก็จากพี่เจ๊กยุทธครับพี่เจ๊กยุทธ
เจ้าก็เปิดบวกเนี่ยเฮีย
ครับ
เจ้าเปิดบวกไหม
<laughs> ครับ ผ้าคลุมที่ผมเลือกใช้จะเป็นผ้าคลุมขนาด 80 เซนติเมตร เจาะรูเดียวระยะห่าง 40 เซนนะครับครับผม ดูเลยครับ เริ่มจากการ วันนี้จานต้อมว่างครับแต่จานยุทธไม่ว่างจานยุทธโดนบังคับมาครับวันนี้
มันบางดินลุ่มหลวงใส่เตรียมแห้งแล้ว
เจ้าเป็นจานหนึ่งได้เราบวชเมียนแล้ว
เสี่ยงวะ
เที่ยงเลย
ครับ คือกบหัวร่องให้นั่นก่อน นะครับอย่างที่เห็นอย่างที่ตากล้องทำให้ดูตอนถ่ายให้ดูตอนนี้ครับกบหัวร่องให้นั่น ครับ กบหัวร่องให้นั่นปุ๊บก็จะมี คนดึงผ้าฝั่งนู้นครับเดี๋ยวจะเดินไปหาน้องเขาอีกทีหนึ่งครับ
เดี๋ยวฟางเชือกมา
เดี๋ยวไปหาน้องสมปองอีกทีหนึ่งครับนะครับเขาจะดึงไปลักษณะเนี้ย ครับ ซึ่งระยะหนึ่งปุ๊บครับดูนะครับ เขาจะดึงให้ผ้าตึง ครับนะ ตึงประมาณพอตึงมือครับครับแล้วก็เนี่ยครับ เจ้าหน้าที่ฝั่งนี้ คนฝั่งนี้ก็จะเป็นคนเหยียบสองข้างแล้วก็ ขุดดินถม <laughs> ขุดดินถมครับนะครับก็อยู่การถมก็อยู่ที่ว่าพื้นที่ไหนลมแรงลมไม่แรงนะครับหรือว่าสะดวกของเจ้าของแปลง บางคนก็จะอาจที่ 5-6 หลุมต่อการถมครั้งหนึ่งบางคนก็จะอยู่ที่ 7-8 หลุมต่อการถมครั้งหนึ่งครับผม ครับ
ใกล้ๆฟ้าจ้าอาจารย์นะ
ไก่ป่าว่างเนี้ย ทีมงานสอง
แล้วก็ตามมาครับ
เดี๋ยวเราขี่ไข่แล้วก็เดี๋ยวเขากว้าง
ช่วงนี้ก็แดดร่มแต่ลมยังไม่ตกนะครับตอนนี้ยังอยู่ที่4 โมงกว่าๆอากาศก็ยังร้อนเปรี้ยงๆอยู่เลยครับตอนนี้
แบบร้อนเปรี้ยงๆเลยครับ
นะครับน้องสมปองถูมือหน่อย ครับมาดูฝั่งนี้นะครับ
ดึงสายเดินไปนะ
ครับ ฝั่งนี้ก็มีป๋าวังเป็นคนดึงนะครับฝั่งนี้ แม่ ป๋าวังชัยครับป๋าวังชัย มาช่วยอันนี้แขกกิตติมศักดิ์ครับมาช่วยดึง เพิ่งมาได้ร่องเดียวครับร่องเดียว นี่ครับดูการดึงของป๋าวังระวังมันขาดนะป๋านะ โอเคครับนี่ครับดูความตึง ก็เหมือนกับฝั่งนู้นครับ
สบายดี
ครับ ไปกล้องเดิน ครับ ก็จะลักษณะนี้ครับ มกแรง นี่ก็มีน้องปาล์มกับ คุณบุ๋มนะครับมาช่วยวันนี้ ครับ ครับ ฝั่งนู้นจะเป็นแตงเดิมนะครับตอนนี้ผมปลูกถั่วลงเม็ดถั่วไปเรียบร้อยแล้ว ก็ข้อมูลเบื้องต้นในการเตรียมแปลงแตง หรือว่าพืชอื่นๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ หลายๆท่านที่กำลังคิดจะทำสวนอยู่นะครับก็ยังไงก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าถ้าท่านใดสนใจข้อมูลเชิงลึกหรือว่า ยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถสอบถามที่ผมได้โดยตรง ในทาง ช่องทางเบอร์โทรที่บอกไปแล้วเบอร์โทรอีกรอบครับอีกรอบก็คือเบอร์โทร 098 204 8658 ครับทาง Facebook ชื่อ Facebook ชื่อณัฐพลหวังอาสาครับผมสานี้สบฤษีนะครับ แล้วก็ ทางเพจผมก็จะมีเพจชื่อ แปลงสาธิตYouTube จะมีชื่อแปลงสาธิตแตงร้านกลางเมืองอุดร ทางเพจก็จะมี สวนแตงหนุ่ม สวนแตง เงินล้านโดยหนุ่มอุดรครับครับผมก็ท่านได้สะดวกช่องทางไหนก็สามารถเลือกดูหรือเลือก รับชมได้เลยครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวทำงานต่อก่อนต้องขอบคุณอย่างมากครับที่สนใจแล้วก็ซักถามสอบถามเข้ามา ก็ ครับผมขอตัวครับผมครับสวัสดีครับ
ตากล้องหลบหน่อยตากล้อง ตากล้องหลบหน่อยตากล้อง